ซึ่งชุดแต่งทั้งสองตัวนี้ครับก็จะมีความแตกต่างแต่ก็มีความคล้าย กันบางอย่างนะครับก็คือจะเป็นชุดกันชนหน้านะครับแล้วก็สปอยเลอร์รอบคันนั่นเองครับบางทีลูกค้าไปดูชุดแต่งในโปสเตอร์หรือว่าใน ad หรือเป็นภาพนิ่งเนี่ยมันดูไม่เห็นใช่ไหมครับนี่คือเป็นตัววิดีโอเอามาเปรียบเทียบครับให้ดูมิติให้ดูมุมดูความแตกต่างของชุดแต่งแต่ละชุดตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับป้องกัน body เกิดความเสียหายหรือว่าหากเราลากเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะครับอาจจะเข้ามาขูดกับตัว body ตัวนี้เป็นตัวช่วยป้องกันอีกในระดับหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมชายพลครับวันนี้เราอยู่กับตัว Everest ทั้งสองรุ่นครับ วันนี้จะนำชุดตกแต่งนะครับทั้งสองโมเดลมาให้ลูกค้าได้ชมมาตัดสินใจว่า ชุดแต่งทั้งสองนี้โดนใจใครหรือใครชอบแบบไหนนะครับด้านซ้ายนี่คือตัว Ford Everest Titanium Sport นะครับตัวนี้ก็คือตัว Titanium สี่คูณสี่ นะครับตัวท็อปกับเพื่อนสี่ล้อเองครับซึ่งชุดแต่งทั้งสองตัวนี้ครับก็จะมีความแตกต่างแต่ก็มีความคล้าย กันบางอย่างนะครับก็คือจะเป็นชุดกันชนหน้านะครับแล้วก็สปอยเลอร์รอบคันนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับตัวนี้คือตัว Everest Sport กับชุดแต่งที่เรียกว่า Victor นะครับชุดแต่ง Victor นะครับลูกค้าสังเกตง่ายๆเลยครับชุดแต่ง Victor ก็จะมีเรื่องของตัวกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็การออกแบบเองก็จะมีการใส่ตัวครอบตรงไฟตัดหมอกนะครับ มาให้เป็นคล้ายๆทรงแบบ ออกตัว C คล้ายๆกับตัวไฟหน้านะครับแล้วก็จะมีขอบของตัว ซีลด้านบนนะครับเพื่อให้มันตัดกับสีขาวเพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับซึ่งตัว Victor ตัวนี้นะครับถ้าเทียบตัว ด้านหลังคือตัว ชุดแต่งที่เป็น SportRider นะครับลองดูตัวชุดแต่ง SportRider นะครับด้านหน้าสังเกตนะครับ ตัวตรงกรอบไฟตัดหมอกตัวนี้เขาจะมีไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นคล้ายๆตัวผมเรียกว่าเป็นตัวกริดและกันตัวกริดตรงไฟตัดหมอกเป็นสีแดงเพื่อเพิ่มให้ดูรถมีมิตินะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็คือจะดูตัดกับสีขาวได้ดีนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็เด่นขึ้นนะครับทำให้ตัวชุดตกแต่งเนี่ยมีความโดดเด่น ที่แตกต่างกันอันนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับเอามาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างเป็นไกด์ไลน์นะครับ บางทีลูกค้าไปดูชุดแต่งในโปสเตอร์หรือว่าใน ad หรือเป็นภาพนิ่งเนี่ยมันดูไม่เห็นใช่ไหมครับนี่คือเป็นตัววิดีโอเอามาเปรียบเทียบครับให้ดูมิติให้ดูมุมดูความแตกต่างของชุดแต่งแต่ละชุดนะครับซึ่งราคาไม่ได้หนีกันมากนะครับ อ่า มาดูด้านการวางเส้นสายของชุดแต่งครับถ้าเป็นตัว Sport Rider นะครับก็จะมีการดึง ดึงเส้นเข้ามาตรงนี้นะครับตัวนี้จะออกเป็นสีเทาผมเรียกว่าเป็นสีเทาไทเทเนียมมากกว่านะครับเพราะว่าเขาออกเป็นสีเทาไทเทเนียม ซึ่งสังเกตง่ายๆเลยครับ ตัว Victor เองนะครับก็จะมีโลโก้ที่เป็นตัว Victor ติดตรงหน้ากันชนตรงนี้นะครับส่วนตัว Sport Rider เองก็จะเป็นแผ่น plate ตัวนี้นะครับติดเข้ามานะครับแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแผ่นเพลทตัวเล็กๆตัวนี้สี่เหลี่ยมติดกับตัว ใต้กันชนนิดนึงนะครับส่วนด้านล่างเองก็จะมีการขึ้นเนื้องานคือเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรตัวบังเกอร์หรือตัวแผ่นกันกระแทกนะครับเข้ามา ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับซึ่งการขึ้นรูปคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันซึ่งก็จะมีช่องที่ปล่อยให้กับตัวหูลากจูงเหมือนกันครับซึ่ง Victor เองก็จะมีให้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความชอบสไตล์ของลูกค้านะครับว่าต้องการชุดแต่ง แบบไหนถูกใจตัวไหนนะครับสามารถเลือกได้นะครับ นี่คือด้านหน้าของชุดแต่งแต่ละชุดนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวของซุ้มล้อซุ้มล้อตัว Victor เองนะครับ เทียบกันเองนะ Victor เองสังเกตนะครับ ตัวซุ้มล้อเนี่ยครับเขาจะมีการเว้าเข้ามาถึงข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการพิมพ์เป็นคล้ายลายสามมิติเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับเพื่อให้เล่นลายเพื่อให้ดูตัวคิ้วล้อเนี่ยมีมิติขึ้นซึ่งคิ้วล้อทั้งสองชุดก็มีขนาดสามนิ้วเท่ากันนะครับส่วนถ้าเป็นของตัว Sport Rider เองนะครับ สังเกตไหมครับ อ่าตัวนี้จะเห็นชัดหน่อย ตัวขึ้นชิ้นงานตัวเนี้ยครับ เขาจะมีตัวมิติขึ้นมานิดนึง แต่ตัวซุ้มล้อเองก็จะมีเป็นบล็อกที่สั้นกว่านะครับเข้ามาตรงนี้ซึ่งถ้าเทียบตัว Victor เองก็ Victor ก็จะลากลงมาถึงข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบล้นๆนะครับแต่ก็ดูถ้าถ้าจับดูชิ้นงานแล้วตัวนี้จะเรียบกว่าเรียบกับจากตัว body นะครับซึ่งถ้าเรามองด้านข้างหรือว่าเรามองหน้าตรงนะครับตัวนี้ ถ้ามุมมองผมนะเขาจะดูแบบ slim กว่าตัวนี้เขาจะมีแบบความนูนของตัว ซุ้มล้อเข้ามานะครับออกมานิดนึงนะครับสามนิ้ว ส่วนด้านหน้าเองที่ที่เราเห็นเองนะครับก็คือตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนที่เป็นตัวกระจังหน้านะครับซึ่งจะเป็น ตัวอักษร Ford นะครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ สาม สามจุดสาม เมตรนะครับซึ่งตัวไทเทเนียมเองนะครับ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าเดิม อยู่ที่สไตล์การตกแต่งของลูกค้านะครับเพราะว่าชุดแต่ง Ford นะจะบอกว่ามีเยอะมากนะครับแล้วก็มีหลายแบบนะครับแล้วก็ความชอบของลูกค้าเนี่ย จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ มาด้านข้างนิดนึงนะครับมิติด้านข้างนะตอนนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องตัวรถนะครับเรื่องสเปครถนะอันนี้เอามาให้ดูความแตกต่างระหว่างชุดแต่งทั้งสองชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะ มาดูด้านบนนิดนึง ตัวนี้ก็จะทำการที่เขาเรียกว่าอะไรอะ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำครับ wrap ครึ่งคันนะครับ แต่ตัวนี้ตัวราวหลังคาเองจะไม่ได้ wrap เพราะว่าความต้องการของลูกค้าคือให้ wrap แค่ส่วนอื่นตัวราวหลังคาเนี่ยจะไม่ได้ wrap ข้อดีของการไม่ไม่ได้ wrap ตัวราวหลังคาคืออะไรไหมครับ เวลาลูกค้าไปออกแคมป์หรือว่าใช้ตัว rack เข้ามา เป็นตัวช่วยใส่สัมภาระนะครับตัว rack เองจะถูกยึดจากตรงนี้ฉะนั้น ถามว่าถ้าลูกค้า wrap ตัวสติกเกอร์เข้าไปแล้วเกิดการใส่ rack เข้าไปนะครับอาจจะทำให้ตัวสติกเกอร์เกิดความเสียหายได้อันนี้คือคำแนะนำนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะ wrap ทั้งหมดเลยหรือไม่ wrap ทั้งหมดก็ได้อยู่ที่การใช้งานเป็นหลักครับ มาดู ตัวสปอร์ต คันนี้ ตัวนี้จะเป็นการ wrap เหมือนกันครับแต่ลูกค้าเคสนี้ก็คือ เป็นการ wrap ราวหลังคาด้วยนะครับ ถามว่าสวยไหม อยู่ที่มุมมองลูกค้าครับ แต่ถามผมว่าสวยไหมก็ ตัดครึ่งบนครึ่งล่างครับด้านล่างขาวด้านบนดำก็เป็นมิติอยู่แล้วส่วนอย่างที่ผมบอกว่าถ้าหากลูกค้าจะไปใช้งานถ้าเกิดการติด rack หลังคาขึ้นขอให้ลองเช็คดูครับว่าอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวที่เรา wrap เข้าไปไหมอันนี้อยู่การใช้งานลูกค้านะครับซึ่งปกติเราเองก็จะมีการแนะนำนะครับว่า ถ้าเกิดการ wrap หลังคาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปออกแคมป์หรือมีการใส่ rack หลังคาเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดการฉีกการลอกเกิดขึ้นก็ให้ลูกค้าระวังนิดนึงแค่นั้นเองครับ มาด้านท้าย เรามาเทียบด้านท้ายมิติเห็นนะครับ สังเกตไหมครับตัวกันชน ด้านท้าย ของตัว Victor เนี่ยครับก็จะเป็นลวดลาย พาดยาวคล้ายๆกันเลยแต่ SportRider เขาจะเป็นมิติที่จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรลายสามมิติเข้ามาตรงนี้ ถามว่าแตกต่างกันไหมมันแตกต่างกับรายละเอียดการลงชิ้นงาน บางจุดนะครับแต่ถ้ามองดูแล้วก็คือเป็นการ ตกแต่งชุดแต่งแบบออกเป็นสปอร์ตอยู่แล้วครับ เน้นหรูหรา นะ ด้านท้ายด้านท้ายของตัว SportRider นะครับถ้าผมมองนะ ผมว่าตัวนี้ครบกว่าครับ ครบกว่า ครบกว่าตัวที่ว่าหนึ่งเขาจะมีตัวสปอยเลอร์ตัวนี้เข้ามาให้ นะครับผมเรียกว่าเป็นสปอยเลอร์นะครอบมาให้ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวแผ่นกันกระแทกเข้ามาที่เป็นการปั๊มเป็นตัว อักษรเอเวอเรสต์คล้ายๆสามมิติหรือว่าเป็นนูนขึ้นนะครับทำให้ตัวรถดูมีมิติขึ้นนะ ลองเปิดดู นี่ครับ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในกรณีที่ว่าหากลูกค้าใส่สัมภาระหรือว่าลากกระเป๋าลงมาตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับป้องกัน body เกิดความเสียหายหรือว่าหากเราลากเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะครับอาจจะ ทำให้ ตัว กระเป๋าหรือว่าสิ่งของที่อยู่ในรถเนี่ยเข้ามาขูดกับตัว body ตัวนี้เป็นตัวช่วยป้องกันอีกในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนด้านท้ายเองก็การออกแบบก็จะเป็นสีขาวนะครับออกสลับเป็นสีเทาไทเทเนียมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวที่เป็นการหล่อตัวบล็อก เรียกว่าท่อหลอกแล้วกันเนาะท่อหลอกเข้ามา สี่ สี่ท่ออ่ะสี่ท่อเห็นภาพ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเรื่องของกันชนนะครับที่เป็นการออกแบบแล้วก็เสยขึ้น เวลาเรามองจากด้านหลังครับจะทำให้รถดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูสูงดูมีมิติ มากขึ้นนะครับดูหล่อพูดง่ายครับบันท้ายหล่อ นี่คือตัว SportRider เราไปดูตัว Victor Victor เองนะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็นบล็อกท่อหลอกเหมือนกัน นะครับตัวนี้จะเป็นการคล้ายๆเว้าเว้าลงไปครับ แต่ว่าถ้าชอบแบบนู้นก็เหมือนสี่ท่อเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวกันชนเองก็จะมีการ เล่นสีการเคลือบสีเป็นสีออกเป็นคล้ายๆสีน้ำสีตะกั่ว เป็นการออกแบบคล้ายๆกันครับอยู่ที่มิติหรือว่าอยู่ที่ความชอบลูกค้าแล้วกันเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แผ่น แผ่นตัวนี้มากับรถนะครับตัว Victor จะไม่มีให้นะอยู่ที่ลูกค้าเลือกแล้วกันเนาะ ถ้าต้องการความสวยงามหรือว่าเป็นมิติ เน้นรายละเอียดนิดนึงก็ SportRider นะครับ ตัวนี้เองก็จะใส่ในเรื่องของตัวคาดไฟท้ายเข้ามาเพิ่มนะครับที่ว่าเวลาเราเปิดปุ๊บจะขึ้นคำว่า Everest เพิ่มเข้ามาแล้วก็เวลาเบรกเองก็จะขึ้นเป็นตัว ไฟที่โชว์คำว่า Everest อยู่แล้วเพิ่มมิติเพิ่มความชัดเจนนะครับเวลาขับรถกลางคืนด้วยความเร็วแล้วก็เกิดการเบรกนะครับตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มแสงไฟเบรกให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ทำให้รถด้านหลังเนี่ย มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับเพื่อนร่วมทางนั่นเองครับหากลูกค้าต้องการออกรถ Ford นะครับหรือว่าเข้ามาโทรมาสอบถามเรื่องความแตกต่างระหว่างชุดตกแต่งหรือว่าตัวแคมเปญลูกค้าสามารถโทร contact เข้ามาได้ครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยครับแคมเปญเองก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรอะ โปรไฟล์หรือข้อมูลลูกผู้ซื้อเป็นหลักครับฉะนั้นตัวแคมเปญอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าอาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมการออกรถที่นี่จะไม่ใช่แค่รู้จักแค่แคมเปญลูกค้าจะได้ความรู้เกี่ยวกับชุดตกแต่งความรู้เกี่ยวกับการใช้ฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามตามเบอร์ที่ contact ไว้ได้เลยนะครับหรือหากลูกค้าสนใจออกรถยนต์ Ford สามารถโทรติดต่อได้ครับ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า สาม ผมชายพลครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีชุดแต่งใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ดูได้เปรียบเทียบกันเพื่อเป็นองค์ประกอบในการซื้อรถนะครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ